CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch five Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมก๊อฟ Catch five ที่จะแนะนำเทคนิคด้าน ไอ ที สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน iPhone และ iPad ครับ กับวิธีการลบไฟล์รูปภาพซ้ำกันง่ายๆ ได้ฟรีด้วยแอป Clever Cleaner นะครับ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งแอปที่น่าใช้งานมากสำหรับสายถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราถ่ายรูปซ้ำกันใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกว่าแอปนี้มีฟังก์ชัน เอ ไอ ที่ช่วยวิเคราะห์รูปภาพที่ใกล้เคียงกันและเหมือนกันนะครับ แล้วก็แนะนำรูปที่ดีที่สุดให้เรานะครับทำให้เราเนี่ยมีเครื่องเหมือนก็มีผู้ช่วยตัดสินใจว่าเอ๊ะรูปที่แนะนำมาเนี่ยถูกใจเราไหมถ้าถูกใจแล้วก็สามารถลบรูปที่ใกล้เคียงกันเนี่ยออกไปได้เลยนะครับ ช่วยประหยัดพื้นที่ได้ง่ายๆครับ ซึ่งต้องบอกว่าใช้งานง่ายนะครับเขาเรียกว่า ยู ไอ เนี่ยใช้งานได้สะดวกรวดเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเลยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลบไฟล์รูปภาพซ้ำกันด้วยแอป Clever Cleaner ครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการลบไฟล์รูปภาพซ้ำกันง่ายๆได้ฟรีด้วยแอป Clever Cleaner นะครับที่บอกว่าเป็น เอ ไอ CleanUp App เห็นไหมตรงนี้นะครับก็จะบอกเลยหน้าตาแอปตรงนี้นะครับพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างกดเข้ามาเจอในหน้านี้นะครับหรือจะพิมพ์ชื่อ Clever Cleaner นะครับตรงนี้ก็คือหาได้เลยนะครับในตัว App Store นะจากนั้นก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็กดเปิดครับ ต้องบอกว่าหน้าตาการใช้งานง่ายมากๆนะครับสะดวกด้วยนะครับเนี่ยนะครับก็คือเขาจะบอกว่าตอนนี้ ยกตัวอย่างคือไฟล์ซ้ำกันเนี่ยนะครับก็คือมีทั้งหมด เก้าสิบเก้า ไฟล์เห็นไหมของพี่ก๊อฟเนี่ย ตัวขนาดไฟล์ทั้งหมดเนี่ยประมาณคือ สามร้อยเจ็ดสิบแปด เมกนะครับก็คือถ้าเราสามารถเคลียร์ได้ก็คือลดไปที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ storage นะอ่ะอย่างยกตัวอย่างพี่ก๊อฟขออนุญาตเลื่อนลงมาด้านล่างก่อน ด้านล่างสุดก่อนนะครับเพราะว่าเอาเป็นรูปอ่ะน้องหมาตรงนี้อ่ะ ก็จะบอกให้พี่ก๊อฟบอกแล้วมันจะเป็น เอ ไอ ในการเขาเรียกว่าแนะนำนะครับรูปที่คล้ายกันอย่างเช่นเนี้ยก็ต้องเป็น best shot นะครับก็คือรูปเนี้ยดีที่สุดที่ เอ ไอ คำนวณมาเห็นไหมสองรูปเห็นไหม คือไม่ไม่ใช่เป็นรูปซ้ำกันเลยนะแต่ว่าเป็นรูปคล้ายกันแต่แนะนำว่ารูปไหนที่ดีที่สุดเห็นไหมเขาก็แนะนำมาถ้าเราชอบเราก็กดอ่าเนี่ยครับ ก็ move เลยนะก็คือกดปุ๊บมันก็จะทำการ อ่า remove รูปภาพที่ซ้ำกันออกไปเลือกเฉพาะรูปที่เราดีที่สุดเห็นไหมสองรูปนี้อ่านะครับมันก็เลือกให้เราเลยนะครับไม่จะเป็นแค่รูปซ้ำกันอย่างเดียวนะเป็นรูปที่เขาเรียกว่ามีความคล้ายคลึงกันแต่ว่า เอ ไอ คำนวณให้เรานะครับอย่างเงี้ยนะครับปุ๊บเนี่ยเห็นไหม แต่อันเนี้ยรูปซ้ำกันนะครับเขาก็จะแนะนำว่ารูปไหนดีที่สุดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือแสงเห็นไหมอันนี้น่าจะมืดไปนิดนึงอันนี้สว่างนิดนึงเห็นไหมเราก็สามารถเลือกได้นะครับตรงนี้เลยนะครับ อันนี้สมัยพี่บวชนะอ่ะเนี่ยนะครับ ก็คือ ข้อดีของแอปตัวนี้ก็คือใช้ เอ ไอ ในการช่วยคำนวณช่วยคำนวณนะครับทำให้เราเนี่ย การเลือกรูปที่ซ้ำกันคล้ายคลึงกันเนี่ยนะครับแล้วก็ทำการลบออกไปครับถ้าประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับก็คือสำหรับสายถ่ายรูปเนี่ยบางทีเราถ่ายเยอะๆๆเอ๊ะไม่รู้จะเลือกรูปไหนใช้ตัวแอปเนี่ยนะครับช่วยในการเลือกนะครับนอกจากนั้นแล้วก็คือ อ่าจะมีเรื่องของตัวการแนะนำว่าไฟล์ตัวไหนนะครับ ไฟล์ที่มันมีกินพื้นที่นะครับ เห็นไหมอย่างเงี้ย ไฟล์ที่มีกินพื้นที่นะครับ อันนี้ก็คือจะบอกว่าไฟล์วิดีโอที่กินพื้นที่เนี่ย ไฟล์ไหนนะครับ ไฟล์ไหนใหญ่ใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของตัว รูปภาพที่เราสามารถไปดาวน์โหลดมานะครับ เป็นเหมือนอัลบั้มรูปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยนะฮะ แล้วก็ screenshot และอีกฟังก์ชันสำคัญนะครับคือตัวฟังก์ชันไลฟ์นะครับ ก็คือแน่นอน iPhone เนี่ยจะมีฟังก์ชันในการถ่ายไลฟ์นะครับ ซึ่งเวลาเราถ่ายไปเนี่ยเราอาจจะไม่ตั้งใจให้มันเป็นไลฟ์นะครับ ก็คือมันต้องการเป็นภาพนิ่งนะครับ เราก็สามารถแตะตรงนี้ แล้วให้มัน compress ก็คือ เปลี่ยนจากตัววิดีโอเนี่ยคือไลฟ์ภาพที่เป็นไลฟ์นะครับ ก็คือให้มาเป็นภาพนิ่งได้นะครับ กด compress จากนั้นก็คือ เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วเราไปดูภาพนะครับ ก็จากภาพที่เป็นไลฟ์นะครับ ก็คือภาพใหม่นะครับ ก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับ บันทึกล่าสุดนะครับ ตรงนี้เห็นไหมก็จะกลายเป็นภาพนิ่งแล้วนะครับทำให้เวลาเราถ่ายภาพที่เป็น ภาพที่เป็นตัวไลฟ์มาเนี่ยเผลอไปถ่ายมานะครับ เราก็ใช้ตัวนี้มาช่วยในการปรับแต่งได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นี่คือขั้นตอนในการใช้งานแอป Clever Cleaner นะครับ Clever Cleaner นะครับ ซึ่งต้องบอกเป็นแอปที่จะช่วยในการเรียกว่าลดไฟล์รูปภาพซ้ำกันนะครับ แล้วก็ปรับแต่งไฟล์รูปภาพนะครับ ที่มันมีเขาเรียกว่าเปลืองพื้นที่นะครับ ช่วยลดปริมาณการใช้งานพื้นที่ของตัวแอปรูปภาพได้นะครับ ใครที่ใช้งาน iPhone อยู่พี่ก๊อฟแนะนำว่าลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ หากชื่นชอบคลิปนี้และอยากสนับสนุนเรานะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ และอยากสนับสนุนช่องเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับ ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ